ที่ประชุมครม.ท่านนายกเองก็มีข้อสั่งการเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้า โดยให้มีการเน้นย้ำให้จับกุมลงโทษผู้ผลิต ผู้นำเข้า และผู้ขาย แล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยงานราชการที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ให้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาด
ท่านนายกรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่ไปด้วยตัวเองนะคะ
ครับ
มีไม่กี่ครั้งที่เราจะเห็นว่าการทลายในเรื่องของการจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยใหญ่มากขนาดนี้แน่นอนว่ามันสร้างความเสียหายกับประเทศอย่างสูงนะคะ เรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรท่านก็มาพร้อมด้วยนางสาวจิราพรสินธุไพรท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
อ่า
ท่านก็เดินทางมาลงพื้นที่ด้วยตัวเอง
ครับ อืม
โอ้โห พอเห็นล็อตใหญ่แบบนี้เนี่ยก็คือก็ต้องชื่นชมทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
อ่า
ที่สามารถสืบทราบจนนำมาสู่การจับกุมได้ที่สุด ท่านก็ชื่นชมตำรวจที่ร่วมกันปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้า สะท้อนให้เห็นถึงความจริงจังของภาครัฐในการปราบปรามผู้ค้ารวมถึงเครือข่ายรายใหญ่ เพื่อที่จะลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชนด้วย
ที่รัฐบาลเป็นกังวลเนี่ยคือเรื่องของสารเสพติดที่จะมากไปกว่านี้ที่ว่าเวลาเขาซื้อไปเนี่ยเขาก็จะเอาน้ำเหล่านี้ไปผสมกับพวกยาเคยาอะไรต่างๆตอนนี้เราได้คุยกับทั้งกระทรวงศึกษากระทรวงอวแล้วว่าให้บอกถึงกฎหมายเหล่านี้ว่ามีอะไรบ้างนะคะแล้วก็ต้องให้ทั้งวันนี้คอรมอที่เข้าประชุมค่ะก็มีเรื่องของคุณครูบุคลากรที่จะเป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนด้วยว่าการที่ใช้บุหรี่ไฟฟ้าเป็นเรื่องที่ผิดนะคะแล้วก็มีการ มีบทลงโทษของทางทางศึกษาทางอวด้วยอันนี้ต้องมีการทำความเข้าใจแล้วก็มีการการให้ความรู้น้องๆเยาวชนด้วยนะ
ของกลางทั้งหมดนี้จะส่งต่อไปที่ศุลกากรนะคะในความดูแลของศุลกากรตามกฎหมายพรบของศุลกากรแล้วก็จะมีการไปตีมูลค่าหลังจากนี้ก็ทางตำรวจเองค่ะจะขยายผลเพิ่มเติมเพราะว่าศูนย์นี้เป็นศูนย์กระจายสินค้าขนาดใหญ่ที่ส่งไปตามร้านทั่วประเทศนะคะก็จะขยายผลต่อไปร้านค้าทั่วประเทศแล้วก็จะขยายผลกลับไปที่นายทุนนำเข้าผู้นำเข้าสินค้านำเข้าเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็อย่างที่ทางท่านตำรวจนำเรียนไปก็คือว่าจะนำพรบของทางปปงนะคะเกี่ยวกับการฟอกเงินเข้ามาบังคับใช้ด้วย